ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลโทวลิตโลจนภักดี แม่ทัพภาคที่สี่ ในนามข้าราชการกองทัพภาคที่สี่และครอบครัว มีความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ที่โอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชม ในพระบุญญาบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ โครงการพระราชดำริต่างๆอาทิ โครงการศูนย์ศิลปาชีพ ด้วยพระปรีชาญาณและพระอัจฉริยภาพของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พัฒนาอาชีพและส่งเสริมคุณภาพชีวิต ของราษฎรตลอดจนเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ช่างฝีมือทุกแขนง ให้ดำรงอยู่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ทั้งยังทรงให้ความสำคัญในการสงวนรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม ให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน พระราชจริยวัตรอันงดงาม และพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ที่ทรงพระราชอุตสาหะบำเพ็ญก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นและความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติตลอดมา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของประสงค์นิกรและได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญว่าพระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ไปทั่วทุกสารทิศ เนื่องในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระราชานุญาต น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนอานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช ได้โปรดพิทักษ์บันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล มีพระราชประสงค์จำนงใดจงสำริดสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมปวงข้าพระพุทธเจ้าตราบนิรันดร์กาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ